There's the marina. How you doing?
I'm good.
Okay.
Do wolves use this place?
We docked some of our boats there.
Okay.
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง AllaboutGame ทุกเรื่อง game รวมไว้ที่นี่กับผมแอดมินแชมป์วันนี้เราอยู่ในตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ของ The Last of Us Part Two จะเข้าสู่ chapter ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ชื่อว่า ท่าเรือ เดี๋ยวเราจะ เอ่อก็คือเราต้องไปที่ท่าเรือนะครับ เพื่อไปเอาเรือเล็ก แล้วก็รีบไปตามหาเลฟกัน เพราะว่าเลฟอะตอนนี้มุ่งกลับไปที่เกาะของพวกเซราไฟเรียบร้อยแล้ว เพื่อไป หว่านล้อมให้แม่ ไปกับพวกเขาด้วยนะ ที่ซานตาบาบาร่า ส่วนเรื่องของแอบบี้เนี่ยที่ว่า อ่าเหมือนกับว่าเมลไม่อยากให้เธอไปที่ซานตาบาบาร่าด้วยก็คือแบบ
Oh, not making that.
มันยังค้างคาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า เอ่อปัญหาเหล่านี้จะจบลงยังไง
Here. I've got you.
I can do it. Let's go.
อ่าคือถึงแม้ว่าเราจะรู้ชะตากรรมของเมลกับโอเว่นแล้วในตอน ในตอนก่อนหน้าหน้าของเรานะครับ
Careful.
แต่ว่า คือก่อนที่ว่าเหตุการณ์อ่ะมันจะจบลงแบบนั้นน่ะ เราจะมาดูกันว่าเมลกับแอบบี้จะ ได้คืนดีกัน
So, how do we get to your village in one piece?
หรือเปล่า
There are blind spots along the coast we can boat into. From there, we'll follow back routes.
They're safe?
Safest option we have.
Any chance Lev is gonna change his mind?
None. It's too stubborn.
Does he get what he's walking into?
I thought he did. He's got a soft spot for her.
I mean, it's his mom.
Yeah, well, she won't see it that way.
ดูเหมือนว่าแม่ของทั้งเด็กของทั้งสองคนนี้จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ คือใน ในอเมริกาเนี่ยครับ เอ่อ มันจะมีพวกศาสนาคริสต์ที่คลั่งแบบ แบบเคร่งมากๆนะครับ ไม่ใช่คลั่งขออภัย เคร่งนะ แล้วคือเหมือนว่าลัทธิเนี่ยมันเป็นลัทธิที่ดัดแปลงจากตรงนู้นมาอีกทีหนึ่ง ก็คือแบบดูทรงแล้วเหมือนกับว่า คือแม้แต่ลูกในไส้หรือว่าอะไรทุกอย่างเนี่ย คนเหล่านี้เขาเชื่อว่า เอ่อ มันเป็นถูกกำหนดมาในประสงค์ของศาสดาหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า อ่า คือมันก็ค่อนข้างแบบ ไร้เหตุผลมากเกินไปนะครับ โอเค แต่เราก็ มันจะมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้จะมี collectible แค่เพียง สาม ชิ้นนะครับ ก็คือเราเก็บไปแล้วเป็น สอง เหรียญ แล้วก็อีกหนึ่งอันจะอยู่ที่ตัว ท่าเรือ
How do we get to the marina from here?
Looks like we'll have to go around.
โอเค เราจะอ้อมไปทางนี้ แล้วก็นี่จะเป็นอีกหนึ่งตอนที่ถือว่าสนุกอยู่เหมือนกันนะครับ คือเหมือนว่าของดีๆเนี่ยจะเข้ามาอยู่ในตอนท้ายซะ เยอะ
Down this way.
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เราอะเข้าใกล้
Try and keep your arm dry.
Too late for her.
อ่า ดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วนะครับ เราเข้าใกล้ตอนจบเต็มทีแล้ว เพราะว่า เอ่อ มันจะจบที่ประมาณ chapter ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะ เราก็จะได้เห็นบทสรุปกันแล้วนะ แล้วก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ที่ติดตาม อ่า ช่อง AllaboutGame กับเรานะครับ แล้วก็แอดมินแชมป์นะ เลือกเราให้ เอ่อ คอยเล่าเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้นะ ก็ถ้ามี
Hey, this might go through.
เอ่อ คำแนะนำหรือข้อติชมอะไรก็สามารถที่จะ เอ่อ พิมพ์ทิ้งไว้ได้นะครับ
Stop. I've got it.
บอก บอกเล่าให้เรารู้นะ เราจะได้ไปปรับปรุงเพิ่มนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมพยายามทำเวลาสุดๆ คืออยากจะปิด ให้มันทันวันที่
Okay, go, go.
สิบเก้า นี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอกับเกม Ghost of Tsushima อีกนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามกับเราได้ที่ AllaboutGame ครับ ผมแอดมินแชมป์ก็จะรับหน้าที่เหมือนเดิม
There's a way through here. Come on.
Boats are across the water over there. We just gotta get up to the road and go around.
Okay, sounds good.
Here.
อ่า เราก็มาถึงที่อีกพื้นที่หนึ่งแล้ว อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น collectible ชิ้นสุดท้ายจะอยู่ด้านใน เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นร้านขายของชำเล็กๆนะครับ ก็เหมือนว่าเป็นร้านจิปาถะที่ตรงท่าเรือขายนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่สัญจรไปมา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนปริศนาอักษรไขว้นะครับ เรือฉันโดนยิงไปสองรอบ แนะนำให้ลากอวนออกไปไกลมากขึ้น อ่า ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจดหมายของ ของทีม Wolf นะครับ กลุ่มต่อต้านที่แบบว่า เอ่อ บ่นว่า เอ่อ เอาเรือเนี่ยออกไปลากหาปลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โดนพวกสกาที่อยู่ฝั่งนู้นน่ะไล่ยิงเอานะ แล้วก็แบบว่าไอการที่ว่าเสียโรงฟักน่าจะเป็นแบบว่า เอ่อ โรงเลี้ยงไก่หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำให้แบบ มีปัญหาหน่อยหนึ่งนะ เราควรจะทวงมันคืนกลับมา โอเค อืม เดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะว่ามีอะไรที่พอจะอัปเกรดได้อีกบ้างไหม อ่ะ โมเมนตัม อันนี้ผม อ่ะ อัพให้เต็มไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เหลือก็จะสุดท้ายจะเป็นสายของการประดิษฐ์สิ่งของแล้ว แล้วก็จะพอเท่านี้ อ่า ก็จะเป็นหมดนะครับ collectible ทีนี้เราจะเข้าสู่ความมันของตอนนี้กันที่ผมเกริ่นนำไว้ทีแรก
Stay on the dock. I'll go get a boat and pick you up here.
No, I can help.
Not with this. I got it. Okay. Okay.
อ่า นี่จะเป็นตอนที่เราจะต้อง ฉายเดี่ยว อ่า ดูเหมือนว่าจะมีการยิงต่อสู้กันแบบเดือดมากๆ
Get down! Abby, what the fuck?
Manny?
You by yourself?
Yeah. Shit.
This sniper's a fucking pro.
What are you doing out here?
The boats. We were supposed to hit the island tonight, and this pendejo showed up. I sent the guy to call for help. Backup should be on the way. Should be.
I need one of those boats. Now.
Why?
Ask me later.
Then I guess you're gonna help me take this guy out.
Let's do it.
อ่า ดูเหมือนว่าจะเราจะเจอกับ
Stay low.
sniper นะครับ อาจจะเป็น sniper ของ พวกสกา
He killed my whole fucking team.
Don't worry. We'll get him.
อ่า เป็นท่า
Fuck these trespassers.
เป็นท่าเรือที่หกสิบหก
What trespassers?
The last few days, they came out of nowhere. They're hitting us hard.
อ่า
Why?
Don't know.
ดูเหมือนว่าจะเป็นข้อมูลของมือ sniper คนนี้นะว่าโผล่มาเมื่อ สองสาม วันก่อน แล้วคือสาเหตุที่ผมจะต้องก้มแบบนี้คือ sniper คนนี้แม่นมากนะครับ เราจะต้องแอบเอาไว้
This way.
See. Ali!
It's nothing! Through here.
อันนี้มันจะเหมือนกับหนังสงครามเลย โอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปกันต่อ โอ้โห เราจะอ้อมยังไง ไม่ได้นะครับ คือเราไม่เห็นว่าแสงของ sniper มาจากตรงไหน โอ้โห อันนี้คือทีมของแมนนี่นี่โดนเก็บไปหมดแล้ว
Fuck. What next?
ไม่มีทางเลือกครับ ตอนนี้ก็ต้องกลั้นหายใจตาม โอ้โห โอเค ฮึบ อืม
Hey, over here!
อ่า เห็นแล้วนะ
Cuidado! The street's fucked.
Shit.
Okay, what do you want to do?
เมื่อกี้ผมเห็นเขาแล้ว เขาอยู่ตรงทางเชื่อม ของด้านหน้าเรานะ
Let's get inside of that garage.
ที่ที่อยู่บนตรงนั้นนะครับ
We can use this as cover.
I'm right behind you. Go.
อ่า เดี๋ยวเราต้องใช้นี้เป็นที่กำบัง แล้วก็แอบหนีเข้าไปที่ลานจอดรถทางขวา
Car's falling apart! We gotta move! Go! Go!
Fuck, he's good.
No shit. We should be going after them instead of the goddamn island.
How is that still on?
Might be happening right now.
Shit.
อ่า เรารอดพ้นมาจากการถูกสอยสักพักหนึ่งเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ อันนี้ก็จะเสพเนื้อเรื่องล้วนๆนะ เพราะว่า
Manny.
Collectible เราเก็บไปหมดแล้ว
What the fuck is he doing?
Shit. He's luring them to us. Get ready.
โอ้โห สไนเปอร์คนนี้เขาฉลาดมากเนี่ย เขาใช้ไอ้นี่เป็นเหยื่อ
Straight ahead! Let's get up to the bridge.
อ่า เราต้องวิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็คือเหมือนยิงให้ตรงนี้เสียงดังแล้วก็เรียกพวกผู้ติดเชื้อมาลุมยำสองคนนี้ คือเราต้องพยายามเอาตัวหลบจากอ่า ตรงนี้เราจะปลอดภัยหน่อยนึงนะครับ แล้วก็
Fuck, he's doing it again!
อ่า โอเค รอดตายมาได้ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่พ้นขีดอันตราย อ่า โอ้โห มาอีกแล้ว อ่า พยาบาล โอ้ my god อ่า โอเค อ่า มี clicker ที่ด้านหน้าอีกหนึ่งคน อ่า เดี๋ยวเราจะรอให้หมอกพิษนี่หมดไปก่อน แล้วก็ อ่า ปลอดภัยแล้วนะครับ โอ้
We gotta get to the bridge before he runs!
เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> สาหัสสุดๆ โอเค อ่า ปลอดภัย
I can't wait to get my hands on this guy.
อ่า เดี๋ยวเราจะเตรียมข้าวของกันนิดนึง โอเค
Abby, over here!
อ่า เดี๋ยวมาดูด้านหลังนี้นิดนึงนะครับ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี
Oh, shit.
Go ahead, I'll cover you.
Go.
Where did he go?
He couldn't have gone far.
Down!
Damn it!
Fuck. Hey! Estás pinche muerto! He's right there! Go, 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 go!
Keep the pressure up!
Get down! Get down! We got you, pendejo!
There he is! Don't let him run! Flank him! Move out!
You see him?
There! There! Push in!
He's cornered! Come on, let's flush him out. Manny.
Screw it. Let's just...
โอ้โห แม้แต่แมนนี่ก็ไม่รอดนะครับ คือมือ sniper นี้คือทอมมี่นะครับ ทอมมี่ที่คือที่ว่าเอ่อเป็นน้องชายของโจนั่นเองนะ จากจากอ่าไวโอมิงนะเป็นมือ sniper จากไวโอมิงไม่ใช่เป็นมือ sniper ของเซราไฟอะไรทั้งนั้นนะครับ โอ้โห แมนนี่ก็คือมีชะตากรรมแบบนี้ โอเค แล้วก็ไม่รู้ว่าแอบบี้จะจำได้หรือเปล่านะคือพอพอไปถึงที่ตัวโรงภาพยนตร์นะครับ โรงละคร โห นี่ก็เป็นการดวลเดี่ยว แล้วก็ดูเหมือนกับว่าทีมงานของ Salt Lake City หรือว่ากลุ่ม Firefly เก่าเนี่ยจะหายกันเกลี้ยงเลยนะ โอเค
Motherfucker.
ก็การ show off ตอนที่ย้อนอดีตไปให้ดูทอมมี่ใช้ sniper นั้นเป็นของจริงเลยนะครับ ว่าเขาเก่งมากๆ อ่า เดี๋ยวเราต้องหาทาง
You all right? Abby?
Yeah. You.
Yeah. Who was that?
Shit. It doesn't matter. Let's get Lev and get back to the aquarium. Come on. Let's take that boat. Which way?
Come on.
Where is everyone? No guards?
They don't use this corner of the island.
อ่าโอเคครับ ยังไงวันนี้มันก็สักพักหนึ่งแล้ว ตอนเนี้ยเราจะเข้าสู่ chapter ใหม่นะครับ มันจะเป็น chapter ที่ สามสิบแปด ก็คือเกาะนะครับ โอเค แต่ว่าเราจะหยุดไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันอีกทีไวๆในตอนหน้า สำหรับตอนนี้แอดมินแชมป์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่